สวัสดีครับกิตติครับวันนี้กิตติขออนุญาตเอาแมสออกนะครับเพราะว่าอยู่คนเดียวเป็นอยู่ตรงโครงการรับสร้างบ้านซึ่งไม่มีใครครับบ้านหลังนี้ก็คือทรงไทยประยุกต์มาจากเรือนโคราชนะครับท่านผู้ชมนะครับบ้านหลังนี้หน้ากว้าง ถ้ารวมทั้งทางบันไดขึ้นด้วยก็คือ7 เมตร7 เมตร 20ครึ่งหนึ่งนะครับก็แบ่งตรงนี้2ช่วงช่วงละ3 เมตรตรงนู้นก็เมตร 20ก็ทางบันไดทางขึ้นแต่ลึกเนี่ย5 เมตร 50นะครับระเบียงอยู่ตรงด้านหน้านะครับ แบบประยุกต์แบบ เรือนโคราชบ้านเรียกว่าบ้านโคราชเรือนโคราชแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกครับก็เรียกว่าประยุกต์เข้ามานะครับทรงไทยประยุกต์นะครับทำแบบแนววินเทจของโครงการเดอะโฮมรับสร้างบ้านครับในอำเภอลาดบัวหลวงครับจังหวัด พระนครศรีอยุธยาครับกิตติเพิ่งมาโครงการของพี่เอกครั้งแรกครับแต่ว่าที่เข้ามาสำรวจแล้วไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร พี่เอกเป็นนักออกแบบนะออกแบบก็เรียกศิลปะด้วยครับนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูบ้านของ ทรงไทยประยุกต์เรือนโคราชด้านในดีกว่าครับ นี่ครับท่านผู้ชมทรงไทยประยุกต์หลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่นะครับนี่ เห็นไหมเสาหน้า6ไม้แดงเขาบอกไม้แดงหมดเลยนะครับท่านผู้ชมทั้งเสาทั้ง พื้นนะครับเสาไม้แดงนะครับสูงผมบอกแล้วอยู่ที่ประมาณ70 เซนนะครับแต่ว่าปลอกนอก พี่เดอะโฮมเนี่ยก็ใส่กรอบเหล็กให้นะครับเป็นรูปทรงเป็นรูปสี่ปลอกใหญ่ ศอกหน้า6แก่ไม้ก็อ่อนกว่าเพราะจะสวมได้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถเอาปลอกเหล็กนี้มาสวมแล้วก็ใส่ลูกน็อตแบบนี้ยกสูงได้ครับนะฮะยกสูงได้นี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งครับสวยงามมากแบบแนววินเทจ แบบแนววินเทจเห็นไหมท่านผู้ชมนะการออกแบบบ้านนะครับขนาดหน้ากว้างนะครับถ้ารวมทั้ง ซุ้มตรงนี้ด้วยขอโทษทางบันไดทางขึ้นมาด้านกว้างด้านซ้ายเนี่ยตรงนี้เมตร 20ลึกไปนู่นครับก็คือ2 เมตร 50นะครับตรงนี้ก็ช่วงนี้ก็6 เมตรนะครับ6 เมตรมี2ห้อง ประตูบานเฟี้ยมนะครับโอ้โหนี่เขาเรียกว่าถอดแบบของเรือนโคราชมาเลยนะครับบานเฟี้ยมแบบเล่นด้วยกระจกนะครับ ไม่ได้เฟี้ยมแบบลูกฟักนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมนี่ฮะทางทีมงานก็กำลังทำนี่ครับถือว่าเป็นการออกแบบผสมผสานของบ้านน็อคดาวน์ที่สวยงามมากนะครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องหลอนคู่เล็ก ไซส์เล็กนะครับฝาบ้านเนี่ยก็ตีแบบแนวทับซ้อนนะครับโดยเฉพาะลูกกรงดูฮะการออกแบบลูกกรงของทีมานแบบนี้เขาเรียกว่าวินเทจจริงๆครับไม่มีมานั่งนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องมีโต๊ะมาตั้งตรงนี้แล้วก็มีเก้าอี้พักสำหรับรองรับแขกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูฝาบ้านการตีแบบแป้นเกล็ดแนวทับซ้อนนะครับเห็นไหม หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างลูกฟักทั้งหมด6ลูกนะฮะซ้อน เรียงกันอยู่ นะครับลักษณะการทำนะฮะโอเคครับนี่คือลักษณะการทำบ้านของ The Home ฉีกแนวไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและการทาสีนะครับไม่ใช่สีแดงสีโอ๊ก สีโอ๊กออกเข้มๆนะครับสวยงาม เนี่ยทุกห้องนะมี ประตูมาข้างหลังด้วย นะมีสองขีด มีข้าวของเกะกะอย่าว่านะครับดูฮะดูก่อนนะฮะแบบไทยประยุกต์จริงๆครับท่านผู้ชมเห็นไหมหลังคาฮะ ลอนเล็กเดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าครับ ขึ้นบันไดทางขึ้นอยู่ด้านข้างนะครับอยู่ด้านข้างฝั่งนี้นะครับ นี่ เนี่ยสามขั้นบันไดความสูงอยู่ประมาณ 60-70 ตรงนี้แหละอย่างที่ผมบอก แล้วก็ไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวพี่ก็ตกแต่งให้ใหม่หมดนะครับนะขึ้นมาถึงตรงนี้ความกว้างของทางเดินตรงนี้ขึ้นมาตัวเรือนบ้าน1.20 เมตรนะครับ แล้วก็เป็นแนววินเทจลูกกรงแบบวินเทจจริงๆครับทำไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน พยายามออกแบบเองไม่เลียนแบบใครครับโดย เฉพาะ The Home เนี่ยเขารับสร้างรีสอร์ทด้วยนะครับออกแบบรีสอร์ทให้เพื่อนๆนะครับการตีฝ้าเพดานนะฮะเห็นไหมท่านผู้ชมตรงนี้อยู่ที่6เมตรคูณ2เมตร50นะครับพื้นที่ใช้สอยนะครับ การตีฝ้าเพดานนะฮะตีแบบ slope ตามหลังคานะฮะเอียงเอียงลาดลาดเอียงมาข้างหน้าบ้านนะครับ นี่ลักษณะของฝ้าเพดานตีแบบตาข่ายใหญ่ หมากรุกรูปแบบหมากรุกส่วนข้างนอกนะเขาจะมี นะข้างนอกนะเขาจะตีห่างนะครับไม่ต้องกลัวนกเข้านะครับอยู่ประมาณครึ่งเซนนะครับความห่างของไม้นะครับเจอชายคาตรงนี้ก็ตีให้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมตรงนี้ยังไม่แล้วเสร็จโอเคครับเอาเป็นว่าเข้ามาคุยรายละเอียดแล้วกันนะครับนี่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับไม่ขอโทษจริงๆครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเปิดแมสนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องว่าผมนะครับห้องนี้ครับเป็นประตูบานเฟียมนะครับเป็นบานเฟียมลูกฟักนะครับนะไม่มีกระจกนะครับห้องนี้ก็คือ3เมตรคูณ3เมตรแล้วก็ใช้แบบ
อ๋อแต่ละห้องครับ
ซีเมนต์บอร์ดนะแล้วก็เดี๋ยวเขา วอลเปเปอร์ก็ติดให้เราคุยรายละเอียดนะครับท่านผู้ชมห้องนี้3เมตรคูณ3เมตรก็คือทำเป็นห้องนอนนะครับทำเป็นห้องนอนเพราะว่าเป็นเฟียมไม้ปิดมิดชิดนะครับประตูครับ นะครับทำเป็นห้องนอนเพื่อนๆดูนะครับฝ้าเพดานนะใช้ซีเมนต์บอร์ดเดี๋ยวไฟรายละเอียดไฟเนี่ยเดี๋ยวก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเดี๋ยวทำให้เรียบร้อยเลยครับ ส่วน ฝาห้องก็ใช้วอลเปเปอร์แปะให้มาดูห้องรับแขกครับ ห้องรับแขกเนี่ยเป็นเฟียมแบบกระจกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเข้าใจผิดก็คือห้องรับแขกเนี่ย ใช้เฟียมแบบกระจกนะครับ เป็น พับได้เหมือนกันออกซ้ายขวามันจะกลายเป็นกว้างๆความสูงของประตูเนี่ย2 เมตรฝั่งนี้ก็เป็นประตูนะครับจะเป็นประตูแบบ ตามแบบสไลด์ครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องติดผ้าม่าน แผ่นผืนใหญ่นะครับด้านหลังก็มีประตูเปิดไปข้างหลังด้วยนะครับประตูด้วยมีระบบปลั๊กไฟอะไรนั่นนี่ดีมานก็ทำให้หมดเลย การตี ฝาห้องก็ตีแบบแนวตรงนะครับตรงนี้นะอันนี้ก็ใช้ ซีเมนต์บอร์ดแล้วก็ ติดวอลเปเปอร์ให้ครับไปติดหน้างานก็ได้นะครับโอเคครับนี่คือบ้านอีกหลังหนึ่งของทีมงานเดอะโฮมรับสร้างบ้านในอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัด พระนครศรีอยุธยา บ้าน ที่มีคุณภาพอีกเจ้าหนึ่งที่กิติเพิ่งมาเจอครั้งแรกนะครับก็เห็นว่าสวยดีโดยเฉพาะพื้นใช้ไม้แดงครับผมสรุปให้ฟังอีกทีครับบ้านหลังนี้ครับทรงไทยประยุกต์ เรียกว่า เรียนแบบเลย ถอดแบบมาเลยเรือน โคราชนะเรือนโคราชนะครับเอามา ผสมผสานกันถือว่าสวยงามมากครับหน้ากว้างถ้ารวมทั้ง ตรงทางขึ้นบันไดก็คือ7 เมตร 20นะครับแต่ถ้าตัดออกเหลือตรงระเบียงเนี่ยก็คือ6เมตรคูณ2เมตร50ในห้องนอน3คูณ3ทั้ง2ห้องนอนครับ ห้องนี้ก็ทำเป็นห้องรับแขกอีกห้องก็เป็นประตูบานเฟียมแบบเป็นไม้ฟักลูกฟักก็เป็นประตูห้องนอนซะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวกิติจะหาแบบบ้านที่มีคุณภาพและก็โดยเฉพาะโครงการของเดอะโฮมมาฝากเพื่อนๆเป็นทางเลือกนะครับนะฮะ ถ้าอยากได้บ้านก็โทรหาพี่เอกอยู่เบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าคลิปวิดีโอแต่อยากต่อรองราคาดูราคาแล้วก็โทรหาพี่เอกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ